มีข่าวดีสำหรับลูกหนี้ที่ต้องการลงทะเบียนแก้หนี้เข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วย ไม่ว่าเจ้าหนี้ของท่านจะอยู่ในเฟสที่ 1 หรือว่าเฟสที่ 2 ขยายระยะเวลาการลงทะเบียนไปสิ้นสุดพร้อมกันนะครับ คือภายในวันที่ 30 เมษายน 68 ครับ วิธีการขั้นตอนลงทะเบียนต้องทำอย่างไร เจ้าหนี้รายใหม่ที่เข้าร่วมโครงการมีใครบ้าง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังครับ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอเริ่มต้นจากเฟสที่ 1 ก่อน ซึ่งเจ้าหนี้ที่เข้าร่วมโครงการเฟส 1 นั้น ก็จะเป็นบรรดาสถาบันการเงินธนาคาร รวมถึงบริษัทลูกของธนาคารครับ ซึ่งนี่คือหมายเลขโทรศัพท์นะครับของบรรดาเจ้าหนี้เฟส 1 ที่เข้าร่วมโครงการ ท่านไหนทำการลงทะเบียนผ่านเว็บธนาคารแห่งประเทศไทย bot.or.th/ คุณสู้ไปแล้ว ปรากฏว่าเจ้าหนี้ท่านเนี่ยหายหน้าหายตาหายเงียบไปเลย ให้ท่านทำการโทรศัพท์ติดต่อได้เลยนะครับ โดยกดแคปหน้าจอของผมเก็บเอาไว้ดูได้เลยครับ โดยในเฟสที่ 1 นั้นจะมี 2 มาตรการย่อย นั่นก็คือมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์กับจ่ายปิดจบ รายละเอียดเป็นอย่างไรไปดูคลิปเก่าย้อนหลังได้ MONAI Channel ปักหมุดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาถึงเฟสที่ 2 ครับ เป็นการขยายกลุ่มเจ้าหนี้ที่เข้าร่วมโครงการ ครอบคลุมมาถึงนอนแบงค์ที่ไม่ใช่ลูกของธนาคารนะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 2 บริษัทที่เข้าร่วมโครงการในเฟสที่ 2 นี้ คืออีออนธนสินทรัพย์กับทางเมืองไทยแคปิตอลและนี่ก็คือเบอร์โทรนะครับแคปหน้าจอเก็บเอาไว้ได้ โดยการแก้หนี้คุณสู้เราช่วยเฟสที่ 2 นี้ครับจะมีอยู่ด้วยกัน 2 มาตรการย่อยเช่นกัน มาตรการแรกก็คือลดผ่อนลดดอกนะครับสิ่งที่ลูกหนี้จะได้จากโครงการนี้ก็คือ คุณจะผ่อนลดน้อยลงค่างวดจะถูกลง ตลอดระยะเวลา 3 ปีของการเข้าร่วมโครงการนะครับโดยค่างวดจะเหลือเพียงแค่ 70% ของค่างวดเดิมเท่านั้น เช่นของเดิมคุณจ่ายค่างวดอยู่ที่ 10,000 ก็จะเหลือเพียงแค่ 7,000 ครับ ขณะที่สินเชื่อแบบวงเงินหมุนเวียน ให้แปลงเป็นสินเชื่อแบบผ่อนชำระรายเดือน โดยชำระ 2% ของยอดค้างชำระเดือนก่อนเข้าโครงการครับ รวมถึงเขาจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงมา 10% เลยนะครับ ตลอดระยะเวลา 3 ปีของการเข้าร่วมโครงการ เช่นของเดิมคุณเคยโดนดอกเบี้ยอยู่ที่ 25% ก็จะปรับลดลงเหลืออยู่ 15% นะครับ ทีนี้ใครบ้างสามารถเข้าร่วมมาตรการลดผ่อนลดดอกได้ นั่นก็คือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถที่ไม่เกิน 800,000 บาทนะครับ สินเชื่อจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ไม่เกิน 50,000 บาท สินเชื่อส่วนบุคคลไม่เกิน 200,000 บาท สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลไม่เกิน 20,000 บาท นาโนไฟแนนซ์ไม่เกิน 50,000 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นหนี้ของท่านเนี่ยต้องเกิดก่อน 1 มกราคม 67 แล้วมีสถานะณวันที่ 31 ตุลาคม 67 นั่นก็คือค้างชำระเกิน 30 วัน แต่ไม่เกิน 365 วัน เคยปรับโครงสร้างหนี้ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ด้วย แต่ปัจจุบันต้องไม่ค้างชำระหรือค้างไม่เกิน 30 วันนะครับ ทีนี้เงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการครับ นั่นก็คือท่านจะไม่สามารถกู้ยืมใหม่ได้ ในช่วงเวลา 12 เดือนแรก แล้วถ้าเกิดท่านสามารถทำได้ตามเงื่อนไขผ่อนชำระได้ปกติ ตลอดระยะเวลา 3 ปีครับ ดอกเบี้ยที่เขาปรับลดลงมาให้กับท่าน 10% ตลอดระยะเวลา 3 ปี จะอันตรธานหายไปเลยนะครับ ส่วนมาตรการที่ 2 ก็คือจ่ายปิดจบครับ ปรับโครงสร้างหนี้แบบผ่อนปรนและชำระหนี้ปิดบัญชีได้เร็วขึ้นครับ คุณเป็นหนี้ส่วนบุคคลอะไรก็ตามแต่อยู่ครับ ที่อยู่ภายใต้การกำกับของแบงก์ชาติ อาจจะเป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ สินเชื่อจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์ สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัล สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ สินเชื่อบัตรเครดิต ท่านจะจ่ายเพียงแค่บางส่วนประมาณ 10% ของยอดหนี้เท่านั้น แล้วหนี้เนี่ยจะหายไปเลยครับ แต่ทีนี้เงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการครับ ยอดหนี้คงค้างของคุณต้องไม่เกิน 5,000 บาทต่อบัญชีนะครับ แล้วยอดหนี้คงค้างที่ว่านี้คือทั้งเงินต้นรวมกับดอกเบี้ยแล้วนะครับ แล้วก็มีสถานะหนี้ณวันที่ 31 ตุลาคม 67 คือค้างชำระมาเกิน 90 วันครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนในการลงทะเบียนกันต่อนะครับ ช่องทางหลักก็คือผ่านทางเว็บธนาคารแห่งประเทศไทย www.bot.or.th/คุณสู้นะครับ สามารถลงทะเบียนได้ภายในวันที่ 30 เมษายน 68 นี้ พอคุณเข้าไปในเว็บเสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดมาตรการ ดูคุณสมบัติเงื่อนไขการเข้าร่วมมาตรการก่อนลงทะเบียนครับ เสร็จแล้วก็กดยอมรับนะครับ จากนั้นวิธีการสมัครเข้าร่วมโครงการ จะยืนยันตัวตน โดยการสแกน QR บนแอปพลิเคชันไทยดีเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน มีเทคนิคแนะนำเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านมีมือถือ 2 เครื่องเนี่ย เอาเครื่องที่ไม่ได้มีแอปไทยดีเนี่ยทำการลงทะเบียนเข้าไปในเว็บไซต์ของแบงก์ชาติครับ แล้วจากนั้นเอาเครื่องส่วนตัวของเราเปิดแอปสแกนเข้าไปนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ครับ กรอกข้อมูลลงทะเบียนให้ครบ นั่นก็คือชื่อสกุลหมายเลขประจำตัวประชาชน แล้วก็เบอร์โทรติดต่ออีเมล ขั้นตอนที่ 4 ครับ ส่งคำขอแก้หนี้ แล้วก็เลือกดูผู้ให้บริการที่ต้องการเข้าร่วม นั่นก็คือชื่อเจ้าหนี้ดีๆนะครับ เพราะเขาจะมีทั้งชื่อบริษัทด้วย แล้วก็ชื่อการตลาดด้วย แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ต้องการเข้าร่วมได้ แล้วถ้าเกิดท่านไหนมีเจ้าหนี้มากกว่า 1 ราย ก็สามารถกดเพิ่มเข้าไปได้ครับ จากนั้นขั้นตอนที่ 5 ลงทะเบียนเสร็จสิ้น ลูกหนี้เก็บหมายเลขคำร้องขอเอาไว้ แล้วก็ติดตามสถานะการลงทะเบียนได้ โดยทางเจ้าหนี้ของคุณจะมีการติดต่อกลับภายหลังคุณลงทะเบียนแล้ว 10 วันทำการ แต่ว่าถ้าเกิดสุดท้ายเลย 10 วันทำการมาเจ้าหนี้ยังเงียบกริบอยู่ ท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามสถานะการลงทะเบียนได้ แล้วก็ติดตามความคืบหน้าได้ ผ่าน call center สถาบันการเงิน non bank ที่มีรายชื่ออยู่ด้านบนนี้นะครับ ว่าแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนบ้างไหมครับ ที่อยู่ในเฟส 1 ลงทะเบียนไปแล้ว ความคืบหน้าการลงทะเบียนอยู่ในขั้นตอนไหน ได้เริ่มปรับค่างวดใหม่ลดลงมาแล้วหรือยัง รวมถึงพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่คิดว่าจะอยู่ในเฟส 2 คือเป็นลูกหนี้กับ 2 บริษัทนี้อีออนธนสินทรัพย์กับเมืองไทยแคปิตอลแล้วคิดว่าลงทะเบียนแน่ๆ ช่วยบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์ หรือมีคนไหนไหมครับ ที่เจ้าหนี้ของท่านยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มเฟส 1 เฟส 2 เลย ก็บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เช่นกันนะครับ